ดังนั้นมันเป็นความยากลำบากนะครับ สูตรที่กำลังอธิบายให้เป็นเสียงดังเนี่ย ว่าบัดนี้เนี่ยนะครับม้วนเดียวจบก็ลองดูลองม้วน หาให้คุณทองม้วน
มาจบจบจริง
จบจริงๆบอกม้วนเดียวจบม้วนเดียวจบ นะครับจบอยากจะดูตอนจบเหมือนกันว่า มันจะจบยังไง ซึ่งผมดูว่าวิธีคิดมันจบเห่อยู่แล้วคุณตระบัดสัตย์ขึ้นมาเป็นคุณติดลบเข้ามาคุณก็ชิบหายแล้ว
อืม
นะครับมันไปไม่ได้ก็ขนาดไม่ตระบัดสัตย์ยังอยู่ได้2 เดือนอ่ะยังเข้า ทำเนียบยังไม่ได้เลย นะครับก่อนหน้านั้นก็7 เดือน
ค่ะ
และไอ้นี่เข้าแบบนี้นะครับ
อืมอืม
เข้าแบบอุบาทเลย
อืม
จะอยู่ได้กี่วันเอา
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าคือตัวคุณชิบหายนี่ไม่เป็นไรหรอก
อืม
แต่คุณกำลังจะพาประเทศชิบหายไปด้วย
ใช่ใช่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ประเทศเดินหน้านะครับแต่คุณกำลังเดินพาไปสู่ความชิบหาย การยึดหลัก เอาประเทศชาติบ้านเมือง และความถูกต้อง
ค่ะ
ที่ไม่ใช่ความถูกใจ
อืม
นี่จะเป็นหนทางรอดของประเทศอย่างแท้จริง แม้ว่าการอธิบายมันอาจจะไม่ถูกใจ พวกที่กำลังอยาก
อืม
เพราะคนที่กำลังอยากเนี่ยก็มักจะอธิบายเหตุผล นะครับ เพื่อเป้าหมายของตัวเอง
อืม
แต่ก็จะดูดี
ค่ะ
อ้างว่าประเทศจำเป็นต้องมีรัฐบาล
มีรัฐบาล
จะต้องไปทำพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ประเทศไทยต้องเดินหน้า คนกำลังมีความยากลำบาก ประเทศไทยรออีกไม่ได้ จำเป็นจะต้องมีรัฐบาล เหตุผลสารพัด
อืม
ถ้ามาจากแก่นแท้ของจิตใจที่รักชาติบ้านเมือง อย่างแท้จริง มันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ทุกคนก็รู้บนพื้นฐานของความเป็นจริงทั้งหมด
ค่ะ
ว่านี่เรากำลังจะอยู่ ในลัทธิตอแหลแห่งชาติ
เออ
เป็นความวิปริต เต็มไปด้วยความอยาก ขึ้นธรรมะ คือหมายความเอาหลักธรรมขึ้น แต่ตัวจริงน่ะเต็มไปด้วยกิเลสความต้องการ การเมืองมันเป็นเรื่องอำนาจของผลประโยชน์ คุณจะพาประเทศเดินหน้าหรือคุณจะพาประเทศนะครับหายนะ เพราะ มันมีเส้นแบ่งบางๆอยู่แล้ว เมื่อประชาชนเนี่ยเขาไม่เลือกใครอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมา และภายใต้กติกาที่พวกคุณทั้งหลายเล่นเนี่ย คุณมาติดกับในกติกาอันนี้ ซึ่งผมก็ทำแบบอย่างอยู่แล้วว่ากติกาแบบนี้ประกาศไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งในขณะที่ยังมีสิทธิเลือกตั้งอยู่ เมื่อลงมาเล่นในกติกานี้คุณก็ต้องยอมรับกติกานี้คุณจะคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ และบัดนี้ต้องยอมรับว่ามันถึงทางตันในกติกานี้แล้ว คือพูดง่ายๆว่ามันต้องโละใหม่แล้ว มันแข่งขันต่อไปไม่ได้อะไรอีกแล้ว เพราะการเดินหน้าต่อไปนั้น จะสร้างความหายนะให้เกิดขึ้นกับบ้านเมือง อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความเป็นจริงเนี่ยพรรคเพื่อไทยต้องคิด ว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยนะครับที่เป็นรัฐบาลสั้นๆปี
ค่ะ
2548 ได้ถึง 377 แต่เป็นรัฐบาลพรรคเดียว พรรคเดียวที่ว่านอกจากว่าบริหารพรรคเดียวอยู่ได้พรรคเดียว แปลว่าอยู่ได้ไม่นาน พลังประชาชนเนี่ย คุณสมัครสุนทรเวชเนี่ย7 เดือน คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ย2 เดือนครึ่ง
ไม่ได้เข้าทำเนียบเลย
และก็ไม่ได้เหยียบทำเนียบแม้แต่เพียงวันเดียว หลังจากนั้นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะปาเข้าไปเกือบร่วม3 ปี การจะเป็นรัฐบาลที่มันมีเสถียรภาพ มันต้องมีเกียรติยศ นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ การจะตอแหลแลนเนี่ย เพื่อที่จะเข้าไปมีอำนาจเนี่ย คุณไม่มีวันจะอยู่ได้เลย ทบทวนอีกครั้งหนึ่งคุณจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจวิกฤตของชาติได้อย่างไร เพราะคุณโกหกเข้าไปเป็น คุณหลอกประชาชน คุณหลอกดาวเข้าไปเป็น ก็คือหมายความ
ภาษาที่เขาคิดกันนะ
ภาษาคุณหลอกดาว คุณหลอกดาวเข้าไปเป็นนี่นะครับ ก็คุณบอกว่า จะไม่จับมือกับ รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ ไล่หนูตีหูเห่าไปนครพนมนี่ก็ไม่เอาภูมิใจไทย นะครับไปศรีสะเกษก็ไล่นี่นะครับแทบจะไม่นั่น ประชาธิปัตย์ตั้งแต่มีไทยรักไทยมาพลังประชาชนเพื่อไทย น้ำกับน้ำมันเลย ไม่เคยจับมือกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณจะอธิบายอย่างไรก็ตาม มันหนีสิ่งที่คุณพูดไปไม่ได้ และคนที่พูดเนี่ย มันไม่ใช่ไอเนนที่ไหน มันล้วนแต่บรรดาเนี่ยนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคและดรีมทีมชุดปราศัย ที่ทรงพลานุภาพมากที่สุดเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันหนีกับดักของตัวเองไปไม่ได้หนีคำพูดของตัวเองไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการข้ามขั้วคือการตระบัดสัตย์ การผิดคำพูดเพื่อไปมีตำแหน่งเพื่อจะแก้ไขปัญหาประเทศอย่างตรงไปตรงมา มันฟังได้ไหม
อธิบายให้ด้วยว่าก็เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำให้เราจะต้องใช้ทั้งเทคนิคและแท็กติกเพื่อที่จะไปอยู่ในจุดที่มีอำนาจเพื่อทำประโยชน์ให้กับประชาชนให้ได้ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะโกง โดยแบบไหน จะโกงโดยเหตุผลที่คุณอ้างว่า รัฐธรรมนูญบังคับให้เราต้องโกงเนี่ย โกงก็คือโกงวันยังค่ำ เพราะเนี่ยนะครับเขาไม่ได้บังคับให้คุณมาเล่น เขาไม่ได้บังคับให้คุณพูด ว่าคุณจะจับมือกับใครไม่จับมือกับใคร เขาไม่ได้บังคับให้คุณต้องเขียนนโยบายอย่างไร แสดงเจตนารมณ์อย่างไร คุณประกาศเองทั้งนั้น ประชาชนอย่างเราเราก็มีหน้าที่ในการตั้งคำถาม และพวกคุณทั้งหลายก็ทนไม่ได้ ต้องประกาศนะครับหลังก้าวไกลเลยประกาศแรงกว่า เรื่อง112เนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมฟังคุณหมอพรหมินทร์ก็พูดเรื่องแก้นะครับคลิปเต็มไปหมดเหมือนกับคุณเศรษฐาทวีสินนะ
แก้
คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าไปพูดที่สภาพูดที่สภาพูดยังไงมันก็ต้องเข้าไปแก้ไขกฎหมาย
ก็แก้ไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในขั้นตอนวิธีการเนี่ย ไม่ได้ต่างอะไรไปจากพรรคก้าวไกลเลย แต่คนเนี่ยนะครับ ไม่จำพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยก็ทำเนียน ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ยุคสื่อสารไร้พรมแดนหลายคลิปเนี่ยนะครับบางทีเราก็ ในช่วงเลือกตั้งก็ไม่ได้ดูแต่ช่วงนี้เนี่ยนะครับคนก็พามาให้ดูใน
อืม
Twitter บ้าง Facebook บ้าง นะครับ YouTube บ้าง ก็ได้ดูย้อนหลัง
อืม
พูดเหมือนกันหมด
ค่ะ
และบนพื้นฐานที่ไม่รับผิดชอบอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในวันที่4นี้เนี่ย ที่คนในพรรคเพื่อไทยบอกว่าม้วนเดียวจบ
อืมได้แน่ได้นายก
จบเลย จบทั้งพรรคเลย
จบยังไงก่อน จบยังไง จบปไหนเอา เพราะฉะนั้นนี่ คือถ้าไม่ตระบัดสัตย์ข้ามขั้ว มันไม่มีทางส่วนทฤษฎีที่กำลังเผยแพร่ฮิต
ค่ะ
ว่าไม่มีลุงไม่มีเรา
อืม
ก้าวไกลเล่นบทพระเวสสันดรไปโหวตให้แล้วก็กลับมาเป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ย
อืม
ผมนี่ไม่เชื่อสูตรนี้
โอ้ในสภาเละเป็นโจ๊กเลยถ้าทำอย่างนั้นไม่มีอะไรน่าเชื่อถือต่อไปแล้ว
เพราะนี่นะครับไอ้ที่เหลือนี่โจรหมดโจร มีพระอยู่151รูปบวกชีนี่นะ การเมืองมันไม่มีอยู่จริง และบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ย ก็ต้องย่อมรู้ว่าแม้ว่าจะนะครับข้ามสวมาได้ แต่ข้ามกกต.ได้ไหม ข้ามปปช.ได้ไหม ข้ามศาลรัฐธรรมนูญได้หรือไม่ ข้ามปปง.ได้ไหม ข้ามกลต.ได้ไหม นะครับ มีหลากหลายหน่วยงานที่คุณไม่มีทางจะข้ามขึ้นได้เลยข้ามยุทธศาสตร์ชาติได้ไหมอ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนักการเมืองใครก็ตามเนี่ย ผมยกตัวอย่างนี่นะครับซ้ำอีกครั้งก็ได้ เลือกตั้งปี 62 เนี่ยพรรคเพื่อไทยเสนอมายังพรรคภูมิใจไทยให้คุณอนุทินเป็นนายกนะ อนุทินเขาก็ไม่เป็น เขารู้ว่าอะไรได้อะไรไม่ได้เนี่ย
ใช่
อะไรคืออยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นสูตรนี้ที่มันสะพัดเนี่ย ก็แปลความว่า ทั้งสภานี้ก้าวไกลนี่ดีที่สุดที่เหลือนี่บัดซบเลย นี่เขามายกมือให้แล้วมึงก็ไปละเลงกันไป บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดนั้น พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยนะครับที่นอกเหนือจากพรรคเพื่อไทยเขาก็จะไม่ร่วมเพราะนี่คือเกมและเป็นเกมพัง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็ต้องติดตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิด เพราะการปฏิบัติการข้ามขั้วนี่มันเดิมพันสูงมากนะ
อืม
จะขั้วข้ามหรือข้ามขั้วหรือไปส่งท่ามกลางความอัปยศ นะครับก็คือหมายความว่า เดินทางไปส่งนี่ครับคือเหมือนก้าวไกลเนี่ยเอาละเมื่อคิดจะตัดสินใจอยากเป็นต้องการจะชั่วไปส่งให้ไปชั่วให้ถึงที่สุดแต่ว่าก็กันสองลุงนี่เอาไว้ ที่เหลือเนี่ยนะครับก็ พรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยคุณก็ควัดมาเต็มเหนียวกันอยู่แล้วเนี่ยเอาละต้องการจะละเลงใช้ชีวิตแบบนี้เราก็ไปส่งให้ได้แต่เราก็ดึงสองลุงนี้ไว้ให้นะเพราะว่าแค่นี้คุณก็ไปไหนไม่รอดแล้ว <laughs> แค่นี้ก็ชีวิตบัดซบล้นละ นะครับขอเก็บไว้สองพรรคอย่าไปเพิ่มความบัดซบมากกว่านี้เลย ในทางการเมืองเนี่ยนะครับอย่างไรมันจะเกิดขึ้นยากมาก คุยเนี่ยดูได้ ดูแล้วหล่อ
อืม
แต่โลกแห่งความเป็นจริงเท่ากับคุณไปสนับสนุนให้บ้านเมืองนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ คุณจะตั้งพรรคการเมืองมาทำหอกอะไรถาคุณทำไปทำอย่างนั้นในทางความเป็นจริงเนี่ย
อื้ม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ จะต้องคิดก็คือหมายความว่า อะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันการเมืองมันเป็นเรื่องของประชาชนนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเรื่องชนิดที่ว่า อยากจะทำอะไรแบบสนุกแบบพันอย่างนี้ผมไม่เชื่อว่าสูตรนี้จะเกิดขึ้นจริงนะ
มันเกิดจากกรณีดิวที่ฮ่องกงล่าสุดที่มีภาพออกมาแล้วก็มีข่าวว่าทางด้านคุณธนาธรไปเจอคุณทักษิณด้วยมันก็เลยจะเกิดสูตรแบบนี้ขึ้นมาแล้วสวก็บอกก็ระแวงทำนองประมาณนั้นกลัวจะมีการตลบหลังกัน
คือหมายความว่าพอยืมมือไปโหวตให้
ค่ะ
หลังจากนั้นตอนจัดรัฐบาลก็กลับมาช้อนมาอีก
มาเป็นรัฐบาลด้วย
คือพูดง่ายๆว่าเป็นหลอกซ้อนหลอก
อ่า
เออ
ตอนแรกก็เอากักสองลุงเอาไว้ แล้วไปโหวตให้เพื่อจะหลอกล่อภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เข้ามา
อืม
เพื่อจะข้ามเสียงสว
ค่ะ
หลังจากนั้นพอโหวตเสร็จก็จะอ้อมกลับมาอีกทีหนึ่ง <laughs> ดูที่ใครจะตอแหลมากกว่ากัน บ้านเมืองมันง่ายขนาดนั้น คือวันนี้เนี่ยนะครับในแต่ละฝ่าย ย่อมจะมีการข่าวที่มันฟังด้วยกันหมด
ใช่
และมีคนซ้อนอยู่ในทุกองค์กร ในพรรคการเมือง คนของคนคนนี้อยู่ในพรรคนั้นคนของคนนั้นอยู่ในพรรคนี้ การที่จะไปกระทำอย่างนั้นเนี่ย นี่ประเทศนี้มันเต็มด้วยพวกโง่กันค่อนสภาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย ผมเชื่อว่าสูตรนี้เกิดขึ้นมายากมาก
อืม
เพราะแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ บรรดาพรรคการเมืองต่างๆเขาก็ย่อมจะรู้เรื่องการตลบหลัง ยิ่งคิดตลบหลังเขาจะไม่กล้าเสี่ยง
อืม
เพราะถ้าเขาเสี่ยง นะครับเรื่องของเขาที่อยู่ในบรรดาองค์กรตามรัฐธรรมนูญทั้งหลายเนี่ย มันจะออกฤทธิ์ออกเดช และนี่ครับก็ต้องยอมรับว่า สองลุงเขายังมีอิทธิฤทธิ์
อืม
ที่พูดง่ายๆว่า ไปหักกันแบบนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาอาละวาดขึ้นมา
อืม
นะครับอาละวาดก็กลไกต่างๆทีนี้เฮโลสารพา ดูวันนี้ดูต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเนี่ยนะครับแต่ว่า เขาก็รู้ว่าใครทำอะไรกับเขาได้บ้าง
อืม
สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ขาดสติที่สุดแล้ว
หรือหวังคะว่าถ้าเข้าไปมีอำนาจแล้วค่อยเข้าไปรื้อไปล้างไอ้บรรดาองค์กรที่ถูกจับคนของอีกฝ่ายฝังไว้อยู่
เอาอะไรไป
แล้วมันจะทัน
เป็นรัฐบาลพรรคเดียวยังล้างไม่ได้เลย
อืมใช่
ได้เสียงเกินครึ่งคุณยังล้างไม่ได้คุณยังเอาตัวรอดไม่ได้ยังหัวซุกหัวซุนอยู่เลย คุณจะเอาอะไรไปล้างอ่ะวันนี้141 265ยังไม่ได้เลย ในวันที่ประชาชนเดินคู่กันทั้งแผ่นดินคุณยังไม่มีปัญญาเลย เพราะฉะนั้นอย่าอวดความฉลาด อวดความโง่ก็ยังพอสูไถหน่อย ก็จะเห็นว่ามันโง่จริงไม่ต้องคิดมาก
ใช่เออ
นะครับแต่ว่าเนี่ยนะครับสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า หลักใดๆก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ เหมือนว่าได้เป็นรัฐบาลแล้วจะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญมันมีจริงที่ไหน ก็เป็นรัฐบาลเสียงท่วมท้นมีเสียงนี่นะครับมีเสียงเกินครึ่งวันนี้ก็แก้ไม่ได้เพราะต้องอาศัยเสียงสว และขณะเดียวกันต้องเอาเสียงฝ่ายค้านด้วย
ใช่ใช่
นะครับถ้าฝ่ายค้านก็ไม่เห็นด้วยถ้าคุณเป็นรัฐบาลฝ่ายค้านไม่เห็นด้วย ต้องได้ฝ่ายค้าน 20% แค่พรรคมีเสียงคนเดียวไม่เห็นด้วยหนึ่งพรรคเนี่ย ที่ว่าฝ่ายค้าน 20% หนึ่งคนก็เท่ากับ 20% นะ
ใช่
คุณก็ไม่ผ่านแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่มีทางที่คุณจะไปแก้ไขอะไรได้เลยในทางปฏิบัติ ถ้าคุณไม่ยอมรับความจริงข้อนี้เสีย
อืม
แต่การอธิบายก็ดูเสมือนหนึ่งว่าคนในบ้านเมืองนี้เขาไม่รู้อะไร ทั้งที่ความจริงคุณอยากเนี่ย ทั้งที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่าวันที่คุณพร้อมวันนี้คุณอยู่ได้7 เดือนคุณอยู่ได้2 เดือนครึ่งคุณไม่ได้เหยียบทำเนียบสักวัน แต่วันนี้คุณกำลังจะเจอประชาชนฝากฝั่งเดียวกันนะ เพราะนี่นะครับบรรดาใครก็ตาม ที่คิดว่า ใครที่เลือกพรรคตัวเองต้องเป็นสาวกเนี่ยตัวเองทำตัวเป็นเทพเจ้าเนี่ย คุณจะรู้ว่านรกมีจริง ประชาชนบางจุดเองเขารับกันไม่ได้ ถ้าคุณมีมนต์ขลังจริงคุณจะเหลือ141อ่ะ เอาอย่างนี้ก่อน
ตัวเลขนี้ต้องคิด
เอาตัวเลขก่อนว่าถ้ามีมนต์ขลัง ทำอะไรก็ได้ นะครับไม่สนใจอีนางถังขอบกับประชาชน ตัวเลขคุณจะเหลืออยู่เท่านี้
อืม
และถ้าคุณทำอีกคุณจะเหลืออยู่เท่าไหร่ แม้ว่านี่นะครับก็บรรดานี่บรรดากองเชียร์ฝ่ายข่าวดีนะครับดูหน้าตาท่าสมเพชกันทั้งนั้น ผมเองก็เห็นว่าสถานการณ์ยามนี้ถ้ายังไม่เข้าใจสถานการณ์บ้านเมือง
อืม
เราเองก็บอกอยู่แล้วว่าการข้ามขั้วมันไปไม่ได้ มันคือการตระบัดสัตย์และครั้งหน้าคุณอย่าประกาศสิ
อืม
ว่าจะจับมือกับใครไม่จับมือกับใคร แถลงเป็นนโยบายเลยว่าครั้งที่แล้วข้าพเจ้าผิดพลาดไป
แถลงใหม่
แถลงใหม่ ให้ประชาชนเข้าใจว่าต่อไปมือของข้าพเจ้า พร้อมจะจับอะไรกับใครก็ได้
แล้วก็จะไม่มีฝ่ายอะไรนะฝ่ายอนุรักษ์ฝ่ายเผด็จการไม่มีแล้วเพราะว่า
ประชาธิปไตยเผด็จการ
เมื่อเลือกตั้งหมดแล้วก็ถือว่าเป็นประชาธิปไตยกันไป
อืม
จะได้ไม่ต้องแบ่งข้างกัน
อืม
ทำไม่มีฝ่ายใดๆทั้งสิ้น
เออ
จับมือได้เป็นรอบวงกลม
อืม
<laughs> ไม่มีเงื่อนไข
แล้ว ประชาชนนี่เขาเชียร์การเมืองเขาจะได้รู้ว่ามีฝ่ายเดียวเออ
ก็คือหมายความว่าก็เห็นไหมก็ไม่มีปัญหาคุณก็เป็นรัฐบาลไปที่
อ่า อืม
แต่ครั้งนี้นะครับคุณประกาศเอง
อืม
คุณประกาศว่าจะไม่จับมือกับใคร พอได้141พอได้เสียง141ก็บอกว่าเนี่ยเป็นเพราะรัฐธรรมนูญมา มันไม่ใช่มันเป็นเพราะคุณไปประกาศ
ทีนี้ถ้าเอาตามสถานการณ์ที่ถ้าสูตรที่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะที่คุณจตุพรบอกแล้วยึดตามความมั่นใจของเพื่อไทยว่าสำเร็จแน่ๆนะคะมันมีสูตรไหนพอที่จะมองเห็นไหมคะ
มันไม่มีสูตรไหนความ
หรือสวที่ได้เสียงมาเต็มเหนียวแล้ว
คือสวอย่างไรเนี่ย มีก้าวไกลเขาก็ไม่โหวตให้
อืม
สองเนี่ยก็คือไม่มีก้าวไกล ก็ต้องไปเอาพรรคการเมืองอื่น
ใช่
ซึ่งพรรคการเมืองอื่นอย่าคิดว่าง่ายนะจำปากผมไว้นะ ครับตัวประกันเต็มหมด
ใช่
นะครับบางพรรคเนี่ยก็พอทำท่านี้ก็ต้องดูถุงมือก่อนก็มีนี่จะละจะนี่จะ
หมายถึงพรรคอื่นที่ไม่ใช่พรรคลุงใช่ไหมคะไม่ใช่พรรคสองลุง
เดี๋ยว ลุงก็บอกจับมือดูสิ มีถุงมือหรือเปล่านะ ไอ้นี่ก็ชักแล้ว นู่นนะนู่นนะอยู่ยังไง แค่คำรามใส่เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่วาดหวังว่า จะสามารถจัดอะไรอย่างง่ายดายหลักคิดเนี่ยมันยาก แต่ถ้าคนไม่รู้ว่าเบื้องหลังความเป็นมาสายสัมพันธ์ที่มั่นผลประโยชน์เกี่ยวข้องกันอย่างไรเนี่ย ดูมองว่าประเทศนี้มันเต็มไปด้วยคนโง่จัดแบบนี้เดี๋ยวก็ต้มมันเดี๋ยวก็หลอก มันง่ายไป กระดานณเวลานี้เนี่ยมันเป็นกระดานเปิด ใครก็ย่อมเห็นนะ เพราะแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับทำท่าข้ามขั้วและต้องการมาล้างตัวไง
อืม
ความจริงก็ไปต้มพวกนั้นมาเพื่อให้ชาวบ้านหายเกลียด
ใช่
แล้วตามที่นี่มันง่ายขนาดนั้น
เออ
โอ้สามารถหลอกไอ้พวกนี้ได้ไอ้พวกนี้มันเสือทั้งนั้น <laughs> มันเขี้ยวลากดิน มันจะยอมไม่ถูกหลอกกันอย่างง่ายได้ทางการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือผมนี่ฟังดูว่าเช่นว่าเอา กักสองลุงไว้ไปโหวตให้แล้วเป็นพรรคฝ่ายค้านถึงเวลาก็อ้อมกลับเข้าไปเป็น โอ้มันวางแผน2ชั้น3ชั้น4ชั้น นี่ครับสามก๊กยังไม่ทันในพวกนี้เลย มันง่ายขนาดนั้นนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับเกมการเมืองแบบนี้มันไม่มีอยู่จริง จินตนาการเนี่ยนะครับคิดได้เวลาจะเอาผลประโยชน์ แต่การเมืองเขาก็รู้ว่า เขาต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงกับใคร
ใช่
นักการเมืองเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าหาผ้าขาวนี่ยากมาก นะครับยกเว้นว่าคนที่ไม่เคยวัยเด็กแล้วมาเป็นเลยเนี่ยอันนี้ผ้าขาว แต่คนที่ผ่านการเมืองผ่านชีวิตมาเนี่ย ไม่รู้มันทำผิดตอนไหนสักตอนเนี่ยกันในชีวิตอ่ะ และก็ไปติดกับเรื่องข้อกฎหมาย เขารู้ว่าเขาควรกลัวอะไร ไม่ควรกลัวอะไร ดังนั้นมันเป็นความยากลำบากนะครับสูตรที่กำลังอธิบายให้เป็นเสียงดังเนี่ย ว่าบัดนี้เนี่ยนะครับม้วนเดียวจบก็ลองดูลองม้วน หาให้คุณทองม้วน
มาก็จบจบจริง
จบจริงๆบอกม้วนเดียวจบม้วนเดียวจบ นะครับจบอยากจะดูตอนจบเหมือนกันว่า มันจะจบยังไง ซึ่งผมดูว่าวิธีคิดมันจบเฮอยู่แล้ว และคนที่พูดเนี่ยมันก็ไม่ใช่นอนหลับไม่ใช่สบายใจ เพราะตัวเองก็ไปสัญญาเยอะ นะครับประกาศเสียงดังฟังชัด
ใช่
พอมากลับอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ ทีนี้จะไปเจอหน้าเนี่ยคนก็มาถามตัวเองก็ตอบไม่ถูก ตัวเองก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม
อืม
เพราะฉะนั้นในการจบมันคืออะไรอ่ะที่จะจบอ่ะ ทุกคนก็รู้ว่าในกระดานนี้เนี่ยมันจบยากในวันที่4นี้
ใช่
เพียงแต่ว่าเวลานี้ก็ปั่น เพราะว่าเวลาประชุมเนี่ยนะครับประชุมกับพรรค8พรรคเนี่ยจะบอกยังไง แยกทางอ่ะแยกทางอ่ะคือเรื่องราวในคดีที่เกี่ยวข้องการทุจริต
ค่ะ
อืม
แม้ว่าดูเสมือนหนึ่งว่า ยกแล้วแต่ความจริงก็
อืม
อยู่ในกองไว้ตลอด
ใช่
สามารถเอามาได้ทุกเมื่อ
อืม
ดังนั้นการจัดตั้งรัฐบาล สารพัดสูตรที่ว่านี้ มันยังอยู่ในภายใต้เงื่อนไของค์กร
ใช่ใช่ยังอยู่ในแบบนี้
ต่างๆยังอยู่ในแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสูตรที่ปรากฏว่าสองลุงไม่มีลุงไม่มีเราเนี่ย คิดได้
อืม
แต่ว่าเดินไปด้วยหนทางที่ยาก และบรรดาพรรคการเมืองต่างๆก็รู้ว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ไหนอย่างไร
อืม
ความเป็นจริงนั้นถ้ายอมรับว่าประเทศมันถึงทางตันแล้ว อย่างที่เราพยายามเสนอกันมาหลายวัน แม้ว่าทุกคนก็อาจจะบอกว่าเพิ่งเลือกตั้งเสร็จแต่ว่าเลือกเสร็จมันก็ไปไม่ได้
ใช่
เหมือนบางประเทศที่เขาออกกติกาว่าถ้าอย่างเสียงรอบแรกเนี่ย
อืมอืม
เสียงไม่ถึงครึ่ง
ใช่เขาก็
นะก็รอบสอง
ใช่
วันนี้ก็เหมือนกันมาติดกับดักก็ต้องยอมรับความเป็นจริงดีว่า มันไปไม่ได้แล้ว หรือจะให้เลือกภายใน15วันไม่ต้องใช้จ่ายเยอะ
อืม
คือทั้งหมดเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นว่า เมื่อบ้านเมืองมันไม่มีทางออก อำนาจไว้ในมือประชาชนเนี่ย มันเป็นหนทางที่ปลอดภัยมากที่สุด
ใช่
เพราะมิฉะนั้นหนีการรัฐประหารไปไม่พ้นนะผมจะบอกให้
อืมอืม
และเนี่ยนะครับไอ้พวกขวาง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 อวดดีทั้งหลายเนี่ย
อืม
ถึงเวลามันไม่ได้ออกมาสู้อะไร
ไม่ออกไม่ออก
นะครับไอ้พวกนี้ไปก่อนเพื่อน
อืม
และอยู่ในแบบนี้กันมาโดยตลอด
อืม
แต่ว่าเราเนี่ยเห็นปัญหาแล้วว่ามันเดินไปไม่ได้หรอก คุณจะนะครับคุณตระบัดสัตย์ขึ้นมาเป็นคุณติดลบเข้ามาคุณก็ชิบหายแล้ว
อืม
อืม
นะครับมันไปไม่ได้ก็ขนาดไม่ตระบัดสัตย์ยังอยู่ได้2 เดือนอ่ะยังเข้า ทำเนียบยังไม่ได้เลยนะครับก่อนหน้านั้นก็7 เดือน
ค่ะ
และไอ้นี่เข้าแบบนี้นะครับ
อืมอืม
เข้าแบบอุบาทเลย
อืม
จะอยู่ได้กี่วัน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าคือตัวคุณชิบหายนี่ไม่เป็นไรหรอก
อืม
แต่คุณกำลังจะพาประเทศชิบหายไปด้วย
ใช่ใช่ประเด็นมีอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ประเทศเดินหน้า
อืม
นะครับแต่คุณกำลังเดินพาไปสู่ความชิบหาย
อืม
เพราะเวลารัฐประหารไอ้พวกหน้าอยากแบบนี้ไม่อยู่สักคน
อืม
นะครับแล้วก็พิสูจน์ชั้นแล้วก็เงียบกลิบมาอวดดีตอนในพวกนี้ไปแล้ว
ก็เสียงดีๆหายหมดอ่ะ
หายหมด แล้วมันก็จะอยู่แบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าอิจฉาคุณที่จะมาเป็นรัฐบาล
ค่ะ
แต่ว่าไอ้กระบานการกระบัดสัตว์เนี่ยคุณจะลากประเทศและประชาชน นะครับใครก็ไม่รู้ว่าคณะเลือดนองท้องช้างก็ได้
อืม
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการรัฐประหาร
ค่ะ
นะครับแล้วมันไม่ได้เป็นหนทางว่าคุณฉลาดคุณเก่ง แต่คุณอุบาทนะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ